สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ รุ้งพามาชมนะคะ รถกระบะแคปนะคะ ยกสูงที่แบบขายดีมากๆนะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษ 599,000 บาทนะคะ แต่รุ้งไม่แน่ใจว่าจะมีโปรโมชั่นต่อจากนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ คันสุดท้ายแล้วสำหรับโปรโมชั่น 599,000 บาทนะคะ ลดจากราคาตัวรถไป 215,000 บาทค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ หรือว่าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของด่วนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าโปรนี้หมดนะคะ ลุงยังมีโปรดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะคะ 5 ปี 60 งวดนะคะ พร้อมชุดแต่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ ใช้เงินออกรถ 9,900 บาทนะคะสำหรับแคปยกสูงเกียร์ออโต้ 6 สปีดคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น 2.0 ดีเซลค่ะ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรค่ะ โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้แต่ว่าเป็นเทอร์โบนะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องระบบ delay อยู่ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ค่ะ มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับการตกแต่งนะคะ กระจังหน้าตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ จะเป็นสีโครเมียมให้นะคะ แบบนี้เลย ห่วงลากจูงจะมีให้1ห่วงในรุ่น XLS ค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะให้ซุ้มล้อมา 3 นิ้วจากโรงงานแบบนี้ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 ค่ะ ยางเป็น 255/70 R17 นั่นเองนะคะ ช่วงล่างยังเป็นโช้ค twin tube นะคะ แล้วก็อิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าตาหล่อมากๆนะคะ ให้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ในรุ่นนี้แต่ว่าถ้าสมมติเป็นสปอร์ตขึ้นไปจะได้เป็นกู๊ดเยียร์แล้วนะ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ AGM ด้วยนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ แล้วก็ กระจกนะคะ เป็นลามิเนตแบบ 2 ชั้นค่ะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยค่ะ 60% บานหน้านะคะ รอบคันเป็น 80% นะคะ หูอื้อมากๆเลย เพราะว่าเสียงรถดังนะคะอ่ะ สำหรับในรุ่น XLS ยังเป็นแบบเดิมนะคะ ก็คือการตกแต่งนะคะเป็นสีโครเมียมอยู่หน่อยๆหนึ่งเนาะแล้วก็ด้านข้างค่ะ แก้มข้างตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงนะคะ หูกระจกค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะอ่ะตัวนี้ก็มีบันไดมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาไปชมด้านท้ายแล้วก็ภายในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นนี่นะคะ ฝาน้ำมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาเราปลดล็อกรถปุ๊บอะค่ะ เปิดใช้งานได้เลยนะคะ เติมดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นถังแบบ 80 ลิตรนั่นเองนะคะ ใช้ได้แบบไกลๆเลยนะคะ วิ่งไกลๆได้เลยนะคะ ข้ามจังหวัดไปเลยนะคะสำหรับช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโช้คนะคะ ที่มีขนาดใหญ่แชสซีขนาดใหญ่ค่ะ โช้คเขาจะเป็นแบบกลางขานะคะ อยู่นอกแชสซีด้วยนะคะ แล้วก็บันไดท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะคะ จากโรงงานเลย การรับประกันตัวรถ 5 ปี 150,000 กิโลให้มาครบเลยนะคะ แล้วก็ของเราก็จะมี 2,000 กิโลแรกนะคะ ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟแบบเขาเรียกว่าไฟหลอดไฟไส้นะคะ หรือว่าไฟฮาโลเจนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็น LED ได้แล้วนะตอนนี้นะคะ ตัวขอบกระบะค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับ side roll bar หรือว่า sport bar นั่นเองค่ะกันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะนี่นะคะ แล้วก็จะมีการลื่นให้ตรงนี้นะคะ มีกล้องกะระยะจอดให้ตรงโลโก้ค่ะ แต่ว่าทำงานควบคู่กันกับหน้าจอด้านในนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาไปชมนะคะ แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่3น่ะจะอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ ไฟใหญ่ๆนี่นะคะ แล้วก็ใส่ liner มาให้เรียบร้อยนะคะ เป็น liner ของแท้เลยนะคะ ตัวนี้ปั๊มฟอร์ดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะบรรทุกได้เยอะนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะ ถ้าใครที่จะใส่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะใช้งานแบบบ่อยๆนะคะ ฝาท้ายเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักนะคะ แนะนำให้ใส่ฝาท้ายผ่อนแรง แล้วก็ใส่โช้คด้วยนะคะ มันจะทำงานคนละอย่างกันนะคะ หลายคนถามใส่อย่างเดียวได้ไหมนะคะ เวลาเราใส่โช้คอะค่ะ มันจะมีความ smooth ในตอนปล่อยลงนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงจะช่วยให้เวลาเรายกขึ้นอะมันเบานะคะนะคะ เดี๋ยวลงพาไปชมด้านในกันนะคะ จะได้ประกอบการตัดสินใจได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษ 0% ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะเกียร์ออโต้6 สปีดค่ะ ราคานะคะ ราคาเต็มนะคะ 819,000 บาทค่ะ ตอนนี้ราคาพิเศษเหลือ 599,000 บาทค่ะไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ช่วยในเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ความประหยัดนะคะ จอกลางค่ะเป็น Sync 4นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ touch screen ภาพสีภาษาไทยค่ะ สั่งงานผ่านมือถือได้แอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบออโต้เลยนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟมี 2 ช่อง Type A Type C ค่ะ หัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกแบบเกียร์สั้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ6 4เขาเรียกว่าอะไรนะ6 สปีด แต่ว่ามี 4 โหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็โหมดตัว A นะคะ Auto Start Stop มีมาให้ในรุ่นยูโร 5 เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมีตัวนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่าตัวช่อง USB ด้านหลังนะ จะมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะคะ การตกแต่งด้านบนนะคะ จะเป็นสีโทนอ่อนๆแบบนี้นะ นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็กุญแจนี่นะคะ เป็นกุญแจ รีโมทนะ จะเป็นแบบไขนะคะ อาจจะอันนี้นิดนึงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นมีเบาะแคปให้นะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บสัมภาระตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ หมุนแล้วก็เปิดนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ เอาไว้ซ่อนตังเอาไว้ซ่อน <laughs> ไว้เก็บของนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นแม่แรงนะคะ ที่เอาไว้ใช้ถอดเขาเรียกว่ายางอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แผงประตูนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย หล่อมากนะคะ แล้วก็กว้างมากๆแอร์แบ็ก2ลูกค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับท้ายคลิปนะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่แบบดูจนจบนะคะ ได้เขาเรียกว่าได้โปรโมชั่นดีๆแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 215,000 บาท หรือนะคะดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะคะ อย่าลืมนะคะ สีขาวคันนี้มีแค่ 1 คันสุดท้ายนะคะสำหรับโปร 599,000 บาทนะคะ ท่านใดที่จองไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% 5 ปีพร้อมชุดแต่งกันนะคะ หรือไม่ก็ใครอยากใช้เงินออกรถน้อยๆนะคะ 9,900 บาทลุงก็ยังมีให้นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าคำนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย